1 ล้านบาท 1 ล้านบาท มันเกี่ยวอะไรกับพวกเรา และมันเกี่ยวอะไรกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อหนุ่มนะครับ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ปีพศ 2516 ทางคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้มีการประกาศและแจ้งแบบประเมินการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้โรงพยาบาลในเครือ BDMS พิจารณาการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งนี่แหละอาจจะทำให้ผู้อำนวยการตามแต่ละสถานพยาบาลของเครือ BDMS อาจถูกปรับได้ถึง 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นแล้วผู้อำนวยการตามแต่ละสถานพยาบาลในเครือ BDMS ของเราควรให้ความสำคัญการแจ้งการประเมินและการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ หากพี่ๆเพื่อนๆหรือผู้อำนวยการท่านใดมีข้อสงสัย สามารถติดต่อมายังเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วไว้มาติดตามความรู้ดีๆ ในครั้งหน้ากันใหม่นะครับ บ๊ายบาย